รู้ไม่มีรูปร่าง แต่มันรู้ว่าไอ้ตัวรู้เนี่ยมันรู้จังเลยไอ้ตัวเนี้ย มันจะรู้ไปไหนเนี่ย แล้วมันเด่นแล้วมันบริสุทธิ์ไอ้ตัวรู้ตัวนี้บริสุทธิ์มาก ไอ้ตัวกระเพื่อมก็บริสุทธิ์มาก มันจะรู้อะไรของมันนักหนา ไอ้เราจะมีความรู้สึกว่ามันจะรู้อะไรของมันนักหนาเนี่ย ไอ้ตัวกระเพื่อมก็มันจะกระเพื่อมอะไรของมันนักหนาเนี่ย คือมันเห็นละเอียดมากจนเหมือนกับว่าอากาศเนี่ยที่เราเห็นเป็นเม็ดอ่ะมันละเอียดไปกว่านั้นจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะ แล้วมันจะเกิดความรู้อีกตัวหนึ่งขึ้นมาพิเศษ คือมันมีอีกธรรมชาติหนึ่ง ที่มันยิ้มมันผ่องใสมันบริสุทธิ์ ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับไอ้สองตัวเนี้ยคือไอ้ตัวรู้กับไอ้ตัวปรุงอะ มันจะยิ้มแล้วมองดูไอ้สองตัวเนี้ยแล้วมันจะเหมือนกับว่า เมื่อไหร่แกจะ หยุดสักที แกเป็นอะไรของแกประมาณอย่างเงี้ยมันคล้ายๆกับว่า มันเห็นสองตัวนี้ไม่ใช่เราอะเห็นว่าตัวที่รู้เนี่ยไม่ใช่เรา มันเห็นชัดมากว่ามันไม่ใช่เรา มันแยกขาดกันคนละส่วนเลยเหมือนกับเรายืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วมีไอ้ตัวหนึ่งอยู่ด้านขวาอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านซ้ายอ่ะ คือมันเหมือนกับมีเราสามตัวอยู่ด้วยกันแต่มีไอ้สองตัวนี้ไม่ใช่เราอะนึกออกไหม ไอ้ธาตุที่บริสุทธิ์นี้มันไม่มีรูปร่างนะที่มันยิ้มแฉ่งอยู่นะ มันเป็นธาตุชีวิต ที่มันยิ้มมันผ่องใสมันเบิกบานไอ้ธาตุตัวนี้แหละที่ว่าผู้หรือผู้ตื่นผู้เบิกบานไอ้ธาตุตัวนี้ไม่มีใครไปรู้นะ มันเป็นธรรมชาติหนึ่ง ที่เป็นธาตุต้นกำเนิด ที่บริสุทธิ์มากเพียวมากที่ชนิดที่ว่าสร้างทั้งหมดขึ้นมา เรียกได้ว่ารูปนามเกิดมาจากธาตุต้นกำเนิดเนี่ย ตอนที่เป็นเนี่ย ตอนนั้นมันไม่มีเราอยู่ตรงนั้นนะ แต่เรารู้ว่าเราคือไอ้ธาตุบริสุทธิ์นั่นแหละแต่มันไม่มีเราตรงนี้เข้าใจนะไม่มีเราที่เป็นภาษาพูดนะ เขาเป็นเองเอาเป็นว่าจิตเขาจะเป็นเอง จำตรงนี้ให้ดีนะ ตั้งแต่ขั้นที่เป็นอัตโนมัติที่พระอาจารย์เล่ามาเนี่ยมันไม่มีเราแล้วนะ จิตเขาจะเป็นเอง ขั้นที่เรียกว่าขั้นมหาสติมหาปัญญานี่เรียกว่าขั้นที่ตั้งแต่ ชั้นสุทธาวาสสูงขึ้นมาเนี่ย <coughs> ขั้นนี้เป็นขั้นที่เรียกว่าอนาคาเนี่ย ไม่มีเรานะเขาจะเป็นเองจิตเขาจะเป็นเองเข้าใจตรงนี้ให้ดีนะอย่าไปอยากเป็นนะแล้วมันไม่มีเรานะ ไม่มีใครเก่งด้วยนะฟังให้ดีนะ ธรรมชาติเขาจะรู้ธรรมชาติเองเมื่อองค์ปัญญาถึงพร้อมเขาจะปั่นเองนะ